สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านผมพล N สาม F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงคอลล่านะครับผมแต่ว่าจะเป็นคอลล่าของสาย สาม ดี นะครับผมก็คือจะเป็นคอลล่าสายเบานะครับคอลล่าสายเบานะครับเขาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับอ่าเห็นไหมโอเคครับผมก็คือออกแบบเอาไว้ให้ทำงานเหมือนกับคอลล่าโลหะทุกอย่างเลยนะครับผมใช้งานได้เหมือนคอลล่าโลหะนะครับผมแต่ว่ามันจะเบากว่านะครับเบากว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีสีสันนะครับนี่ครับก็เอาไว้แต่งบนตัวลำ สาม ดี นะครับก็ในที่นี้เนี่ยครับจะใช้ในการล็อกล้อนะครับผมก็คือล็อกล้อที่ท้องของตัวลำนะครับแต่แต่ว่าจะใช้ในลักษณะอื่นก็ได้นะครับผมแต่ว่าตรงนี้ผมจะใช้ในการล็อกล้อให้ล้อไม่หลุดออกนะครับผมแล้วก็เป็นสีสันที่สวยงามนะครับเหมาะกับการแต่งลำการแต่งลำของเรานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ตัวลำกันนะครับผมก็จะใส่ไปที่ลำ Hummer นะครับผมเป็นลำ สาม ดี Aerobatic นะครับบินเล่นท่าบินสนุกสนุกช้าได้เร็วได้นะครับผมโอเคครับไปดูที่ตัวลำกันครับว่าตอนใส่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีรูปร่างหน้าตายังไงลำเราดูดีขึ้นยังไงนะครับผมล้อดูหล่อขึ้นยังไงแล้วก็ลำหนึ่งเนี่ยใช้แค่สองชิ้นเองนะครับเนี่ยนะฮะครับเห็นไหมครับลำหนึ่งเนี่ยใช้แค่สองชิ้นเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีรูนะครับออกแบบเอาไว้ให้มีรูทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับเพื่อที่จะขันเกลียวปล่อยเข้าไปยัดยึดกับตัวคันชักขาล้อนะครับผมลวดคันชักขาล้อนะครับที่ทำเอาไว้สองรูคือเผื่อว่ารูหนึ่งเนี่ยมันเกิดหวานนะครับผมเราก็จะได้เปลี่ยนมาใช้อีกรูหนึ่งนะครับก็คือออกแบบเผื่อไว้นะครับผมไปครับไปดูที่ตัวลำกันครับหล่อมาก
ครับผมนี่นะครับก็คือตัวอย่างการใช้งานนะครับเห็นไหมครับที่ขาล้อนะครับนี่นะครับผมอ่าเราก็แค่ใส่คอลล่าแล้วก็เขียนแบบเอาไว้ให้มีรูนะครับเราก็สามารถขันน็อตเห็นไหมครับสีเงินเงินเนี่ยขันน็อตเพื่อยึดคอลล่านะครับก็คือข้อดีคือมันเบานะครับเบากว่าคอลล่าที่เป็นโลหะหลายเท่ามากเลยนะครับผมแล้วก็เขียนแบบสามารถใส่
ขอบรอบ
infill เลือก infill ตามที่เราต้องการนะครับก็คือเราถ้าเราต้องการเน้นเบาก็ลด infill นะครับผมโอเคนะครับนี่นะครับตัวอย่างทั้งสองลำนะครับผมนี่โอเคครับผมนี่เป็นลำ สาม ดี นะครับเน้นเบาทุกอย่างนะครับผมโอเคครับการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับง่ายๆก็ใช้งานเหมือนคอลล่าโลหะทั่วไปนะครับเพียงแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษของเขาคือมันเบานะครับเน้นเบาแล้วก็สวยนะครับเพราะว่ามีสีสันแล้วก็ยึดขาล้อได้ปกตินะครับผมยึดล้อได้ปกติโอเคครับผมอ่ามาเล่น อาร์ ซี กันครับ ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ